วันนี้เราจะมาดูกันถึงความแตกต่างของถุงผ้าไหมแก้ว งานไทย กับถุงผ้าแก้ว งานจีนที่คุณลูกค้ามักจะถูกทำให้สับสนเข้าใจผิดโดยเปลี่ยนชื่อจากผ้าแก้วเป็นผ้าไหมแก้วซะงั้นสำหรับถุงผ้าแก้วที่ผลิตจากจีน จะเน้นราคาเป็นหลัก เนื้อผ้าค่อนข้าง บางและดูบอบบาง กว่าค่ะ เชือกรูดจะเป็นริบบิ้นเส้นเล็กๆทำให้ถุงดูไม่แข็งแรงเท่าที่ควร และเมื่อใส่สินค้าลงไป อาจทำให้ของดูธรรมดาหรือขาดความโดดเด่นไปค่ะ ถุงผ้าไหมแก้วที่ผลิตโดยช่างไทยเป็นงานฝีมือที่เน้นความประณีตเป็นพิเศษค่ะ สัมผัสแรกที่เราจะรู้สึกได้เลยคือ เนื้อผ้าที่หนาและมีความเงา อยู่สูงกว่าทำให้ถุงดูมีน้ำหนักและแข็งแรง จุดเด่นที่สุดคือส่วนของเชือกรูดค่ะ งานไทยจะใช้ เชือกรูดผู้ไหมเส้นใหญ่ ที่มีความเงางามทำให้ถุงดูหรูหรา และเวลาใส่ของลงไปจะช่วยเสริมให้ของข้างในดูมีราคาและน่าประทับใจยิ่งขึ้น ดังนั้น หากต้องการถุงที่ดูดี มีคุณภาพ และช่วยยกระดับสินค้าให้ดูน่าสนใจขึ้น ถุงผ้าไหมแก้วไทย คือคำตอบที่ดีที่สุดค่ะ กดสั่งซื้องานไทยจากร้าน Bagbox 88 ได้เลยนะคะ